สวัสดีครับ อู่บอลบุ๊กนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมา ชมกับรีโว่นะครับ ตัวใหม่เพิ่งจะออกมาวันนี้เลยนะครับ ป้ายแดงๆนะครับคันนี้เป็น ตัว cab แล้วก็เตี้ยนะครับ สภาพรถ ยังคงเดิมๆ standard โรงงานเลยนะครับ โอ้ เป็นรถสีดำ เดิมๆ สอดไส้คาราเบล นี่ครับเน้นความแรงก่อนเลยครับ อันดับแรก ภายนอกยังไม่ต้องใส่ล้อ ยังไม่ต้องแต่งโหลดแต่งสวยอะไรทั้งนั้น เข้ามาอู่บอลบุ๊กจัดก่อนเลยเทอร์โบ สามพันปากสี่สี่ซิ่งซิ่งนะฮะ Step ของนางอูนะครับ USA Racing นะครับ พร้อมกับเดินอินเตอร์นี่ มีโลโก้อยู่เห็นไหมบอลบุ๊ก แม่ต้องซื้อฮิปฮอป นี่ นะไอไอเสียเดินหมด อุด EGR ถอดหม้อต้มออก ถอดหม้อต้มออกโล่งๆเลยนะครับ อ่า แก้วาล์วด้วย แก้วาล์วเรียบร้อย นะครับ แล้วก็ remap เพิ่มเติมก็จะมี กล่อง อี ซี ยู วันหลังลูกค้าจะมาใส่เพิ่ม อันนี้คือออกมาวันแรกคือเอาแบบนี้ก่อน step นี้ไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็ มีวัด boost หนึ่งตัวในรถนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน นี่นี่พาเพื่อนๆมาชมกันก่อน พ่อพ่อ ทีเด็ดโคตรจับ นะครับ นี่ USA สีสวยๆหล่อๆออกท้ายครับ นะ ไงสแตนเลสแบบดัดทรายมาเลยครับ สวยๆ โอเค รถป้ายแดงนะ มา เดี๋ยวผมจะ ฟังให้เพื่อนๆฟังเสียง โอ้ยเสียงโคตรโหดนะครับ ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน ขอแบบลั่นๆมา โอเค เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ คันนี้คลัตช์เดิมเลยครับเพื่อนๆ